เฮ้ย ให้ตายเถอะโรบิน คลิปเกมก็ทำ คลิปการ์ตูนก็ต้องทำ แม่งเอ้ย งานล้นมือแล้วเนี่ย แต่ก็ช่างเถอะ ทำดีกว่า Zenless Zone Zero เวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง ได้เปิดเผยตัวอย่างการอัปเดตครั้งใหญ่ ซึ่ง patch นี้จะเป็นเรื่องราวของ Son of Corridor แก๊งหมูป่าเด็กแว้น พร้อมกับพื้นที่ใหม่ เขตทะเลทรายนอกกฎหมาย Outer Ring โดยเนื้อเรื่อง patch นี้จะมีด้วยกันถึง สอง เนื้อเรื่อง อันแรกก็คือเนื้อเรื่องหลักบทที่ สี่ ซึ่งเนื้อหาคร่าวๆก็คือตัวเราและบิลลี่เดินทางไปยัง Outer Ring และได้พบกับแก๊ง Son of Corridor ซึ่งสมาชิกที่ปรากฏในตอนนี้มีทั้งหมด ห้า คน คนแรกก็คือซีซ่าหัวหน้าแก๊งสาวสวยผู้ดุดัน แต่พอยิ้มแล้วโคตรน่ารักเลย เบอร์นิสบาร์เทนเดอร์ประจำแก๊ง ซึ่งก็สมกับเบอร์จริงเลยครับ ทั้งชื่อและอาวุธ หุ่นรูปร่างก็เช่นกัน โคตรชอบเลยครับ ผมอวยคนนี้ ไพเปอร์สาวน้อยผู้เฉยชา เป็นคนขับรถบรรทุกประจำแก๊ง ตัวแค่นี้ขับถึงแล้วเนี่ย ลูซี่ สาวผมเหลือง ponytail ผู้ที่ดูปกติและเอาจริงเอาจังที่สุดในกลุ่มมั้งนะ และคนสุดท้ายไลเทอร์ หนุ่มแว่นดำผู้มากับความหล่อเท่หล่อเท่แหมยิ้มสวยด้วย นอกเหนือจากแก๊ง Son of Corridor แล้วก็ยังมีแก๊งตัวละครนักซิ่งคนอื่นๆอีกด้วย อย่างเช่นแก๊งนี้ผมขอเรียกว่าแก๊งนักบิดสิงสาราสัตว์กอริลลาหมาป่าและจิ้งจอกเออดีไซน์ออกจะเท่แต่ได้ซะพวกเขาดูติ๊งต้องไปเลย และตัวคลิปก็ได้เผยภาพตัวอย่าง gameplay แบบใหม่ นั่นก็คือฉากที่เรานั้นสามารถแว้นมอเตอร์ไซค์ได้ เรียกได้ว่าจัดเต็มจริงๆ บทนี้ และอีกบทก็คือตัวละคร agent เป็นในเรื่องของเบอร์ไนท์และกาชารอบนี้มีตัวละคร rank S แค่ สอง คนเท่านั้น โดยตู้กาชารอบแรกนั้นจะเป็นของซีซ่าเป็นสายแท้งธาตุกายภาพ และตู้ต่อมาก็คือเบอร์ไนท์ธาตุไฟสายผิดปกติ และแบมบูตัวใหม่แบมบูหมูป่าที่มาพร้อมกับมอเตอร์ไซค์สุดเฟี้ยว ส่วนในเรื่องอีเวนต์นั้นก็มีทั้งอีเวนต์ใหญ่และอีเวนต์ย่อย ไม่ว่าจะเป็นบริหารร้านอาหารใน Outer Ring อีเวนท์ที่นิโคนั้นเจอข้อมูลสำคัญที่สองพี่น้องฟ็อกซี่นั้นต้องการตามหา อีเวนต์ต่อจิ๊กซอว์กับน้องหมา อีเวนต์ขายของแล้วก็อีเวนต์รับจ้างเล็กๆ ฟาร์มเพชรสบายๆ ให้มีเก็บเยอะเลย เกมตู้ arcade ใหม่แล้วก็ระบบฝึกสอน และเมื่อคีย์แล้วก็จะได้ฟาร์มของแค่นั้นแหละครับ และระบบที่ใครๆหลายคนที่รอคอยนั้นก็คือ ระบบสลับตัวละคร ซึ่งตอนนี้สลับได้แค่ สี่ คนเท่านั้น ต้องรอดูในอนาคตเท่านั้นนะครับว่าจะมีเพิ่มอีกไหม แล้วก็อีเวนต์แยกย่อยเล็กๆอีกมากมายครับ ซึ่งขอไม่พูดแล้วกันครับขี้เกียจ เอาแค่ภาพก็พอ เออแล้วก็แจกเหมือนเดิมครับ สิบ roll bamboo แล้วก็ สิบ roll ตัวละคร โอเคครับ ก็หมดเท่านี้นะครับสำหรับสรุปอัปเดต Zenless Zone Zero หนึ่งจุดสอง ถ้าผมอธิบายข้อมูลไหนผิดพลาดแล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้อาริกาโตะสรังเฮโยครับผม สวัสดีครับ